ครับสองกระป๋องนี้ก็ต่างกันนะครับ อันนี้ผมจัดเรียงไว้สวยๆ เดี๋ยวจะเอาคาเวียร์เทใส่นะครับ อันนี้เป็นของแคลิฟอร์เนียนะครับ 50 กรัมครับ 1.76 ออนซ์นะครับ ส่วนอันนี้เป็นของ Import นะครับ อันนี้ของเดนมาร์กนะครับ อันนี้จะไซส์จะใหญ่กว่าหน่อย อันนี้สีมันก็จะดำๆนะครับ กี่กรัมนะ เดี๋ยวดูกล่องมันกัน 100 กรัมนะครับ เป็น 3.5 ออนซ์นะครับ ส่วนอันนี้ของในประเทศนะครับ ก็จะแค่ไม่กี่ออนซ์อันนี้ของแคลิฟอร์เนียนะครับ แต่มันก็บอก Import นะ เห็นไหมป้ายมัน Import <laughs> อ่ะโอเค อันนี้ก็ให้ดูส่วนผสมนะครับ White Fish Organic Caramel Color blah blah นะครับ โอเค สีเป็นสีอะไร สีจะสีขาวมั้ง ไม่ขาวหมายความว่าส้มๆหน่อย จะไม่ดำนะครับ เห็นไหมอันนี้คือสีนะครับ ส่วนไอ้อีกป๋องใหญ่นี่จะสีดำนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาจัดเซตดู